สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับ นี่ก็อยู่ในรายการบ่าวครูพาเลาะเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พามาเลาะไกลแหน่จักหน่อยครับ มื้อนี้เฮา ขอตั้งพิกัดนะครับ คือจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ออกเดินทางตั้งแต่เที่ยงคืนครับ มาฮอดกะแจ้งเช้าพอดี สัญลักษณ์ของกาฬสินธุ์ครับ นั่นคือ ไดโนเสาร์ครับพี่น้องสัญลักษณ์ของกาฬสินธุ์เพราะเป็นดินแดนแห่งเมืองไดโนเสาร์ครับ เมื่อนี้จุดหมายปลายทางกะมีอยู่สองที่ครับในเมืองกาฬสินธุ์ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่ง ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางครับไปฮอดไปถึงกะฝนตกต้อนรับพอดี นะครับ นี่ไดโนเสาร์แบบใหญ่ในหน่วยงานต่างๆครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดของเพิ่น นะครับ ถนนหนทางดีครับไปมาสะดวกสบายนะครับ ใกล้จะถึงที่หมายแล้ว ตอนนี้กำลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย จุดแรกที่จะไปนะครับกะถือว่าอยู่ในเขตสายบุญครับ สายบุญเป็น ภู ที่ได้รับสมญานามว่าสถานที่ท่องเที่ยวสายธรรมะสายบุญครับ นั่นคือ ภูสิงห์ครับพี่น้องภูสิงห์ภูสิงห์มีหยังแหน่เดี๋ยวก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันครับ จะได้เห็นไปพร้อมๆกัน การมากาฬสินธุ์นะครับในครั้งนี้ก็น่าจะได้อยู่สอง อี พี นะครับ อี พี แรก ก็จะเป็น วัดภูสิงห์เนาะครับ วัดภูสิงห์ มีหยังแหน่กะจังเบิง ไปเบิงไปพบไปพ้อพร้อมกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้รถกะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้คือทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นภู แต่กำลังชั่งใจอยู่ว่าสิขึ้นบันไดหรือว่าจะนั่งรถรับส่งเอา นะครับ ลงมาแล้วก็เก็บบรรยากาศหน่อยนึงนะครับ ผู้เพิ่นมีร่างกายแข็งแรงเพิ่นก็ย่างขึ้นเนาะครับ ก็บ่หลายขั้นปานใดครับหกร้อยกว่าขั้นเอง นะครับ จิบๆ แต่บ่าวโค
ไม่เป็นไรนั่งเลย
ขอใส่สิทธิ นะครับ ใส่สิทธิพิเศษนะครับ นั่งรถรับส่งนะครับ ขึ้นลงยี่สิบบาทครับ ซื้อตั๋วเรียบร้อยรถเพิ่นก็มารับนะครับ
เขาบ่พาขี่ขึ้นคันไดได้
คณะทีมทัวร์ของเราเป็นคณะแรกที่เดินทางมาถึงนะครับ ก็ต้องได้รอรถรับส่ง นะครับ เพิ่นวิ่งลงมาจากภูนะครับ ยอดภูตอนนี้ขึ้นรถเรียบร้อยรถกำลังพาขึ้นนะครับ ในวัดภูสิงห์นะครับก็ถือว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยว สายธรรมะนะครับท่องเที่ยวสายบุญหรือไผจะเช็คอินนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงพอสมควรในจังหวัดกาฬสินธุ์เฮา นะครับตอนนี้นะครับรถรับส่งเพิ่นกำลังพาไต่ นะครับไต่ขึ้นเขานะครับทางก็จะชันไปเรื่อยๆนะครับพร้อมกับโค้งหักศอก นะครับโดยปกติแล้วบ่าวภูก็บ่ค่อยมักปานใดเวลาขึ้นที่สูงเนี่ยเพราะว่าเป็นคนย้านที่สูงแต่ว่าก็มีความมักเดะย้านที่สูงแต่ว่าก็มักภูเขา เวลาขึ้นไปอยู่บนภูเขาก็ยังมันอิสระนะครับ มื้อนี้ก็ นั่งรถรับส่งนะครับรถนำเที่ยวรถพาขึ้นภูของวัดนะครับ ก็ทำบุญไปเนาะต่างทำบุญไปรอบไปกลับยี่สิบบาทขึ้นสิบลงสิบครับ ซื้อตั๋วแล้วก็เก็บตั๋วไว้ เอาไว้แสดงให้เจ้าหน้าที่เพิ่นขาลง นะครับนี่ครับถนนหนทางก็กำลังชันขึ้นชันขึ้นครับ คณะทัวร์เฮานั่งรถขึ้นไปนำก็หวาดเสียวตื่นเต้นฮ้องกรี๊ดกร๊าดนะครับทั้งม่วนทั้งเสียว นะครับเพราะว่าถนนเพิ่นเป็นทางลาดชันนะครับโค้งหักศอก พร้อมกับด้านข้างก็เป็นถือว่าเป็นหน้าผาเนาะเพราะว่ารถกำลังไต่เขาอยู่พร้อมกับบวกกับว่าสภาพอากาศที่ไปฮอดครับฝนตกพี่น้อง ในตัวของบ่าวภูก็บ่ค่อยมักปานใดครับบรรยากาศขี่รถขึ้นที่สูงพร้อมกับฝนตก บ่ค่อยมักแต่ก็ จั่งใดก็ได้มาแล้วนะครับ ถามว่าย้านบ่ก็ย้านใกล้ถึงแล้วครับพี่น้องใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ บนยอดภูสุดท้ายก็ถึงแล้วโดย ความปลอดภัยนะครับคุณพี่โชเฟอร์เพิ่นถือว่าประสบการณ์เพิ่นเนาะเพิ่นขับรถมาจักเท่าใดปีแล้ว ซิ่งขนาดนะครับ ถ้าให้บ่าวคูขับเองคงคงบ่ไหวนะครับใจคือสิถอดตั้งแต่ แนมเห็นแล้ว อ่าหยุดรถรถหยุดหยุดรถรถหยุดเข้าคิวนะครับลงแล้วเก็บบรรยากาศหน่อยหนึ่งนะครับเก็บบรรยากาศหน่อยหนึ่งก็ถือว่าดีครับมาฮอดปุ๊บก็มีเมฆหมอกต้อนรับสวยงาม นะครับนี่คือสูงแฮงเด้ครับพี่น้องสูง ข้างหลังนั่นคือ อ่า เขตชุมชนเมืองเนาะครับแต่ก็มีหมอกมี อ่าไอฝนมองก็บ่ค่อยเห็นชัดปานใดนะครับ หลังจากนั้นนะครับออกจากจุดชมวิวแล้วก็เดินขึ้น ด้านบนอีกประมาณ เจ็ดแปด ขั้นบันไดนะครับก็จะเป็นส่วนของ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ สายมูไม่ควรพลาดนะครับกราบไหว้พระขอพร องค์หลวงพ่อขาว <laughs> ที่อยู่บน อ่า ภูสิงห์นะครับ ก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้ครับ บ่ได้ อั่น คาตั้งแต่ เอ่อ ดีใจว่าได้ขึ้นไปอยู่ที่ที่สูงก็ลืมเบิ่งชื่อเพิ่นพี่น้องว่า หลวงพ่อองค์ขาวนี่เพิ่นชื่อว่าอิหยัง ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับเด้อ ไปฮอดไปถึงแต่ว่าบ่จักชื่อเพิ่นซ้ำ โอ้ย ตลกชีวิตเจ้าของครับ นี่ครับบรรยากาศชั้นบนของ ภูสิงห์ครับ บรรยากาศก็โอ้ย สุดแสนสิประทับใจครับ โดยเพราะว่าโดยปกติแล้วผมนี่เป็นคนมักมักภูเขามักธรรมชาติ แต่ก็กลัวความสูงนะครับ นี่เป็นบันไดทางขึ้นมาครับ ทางขึ้นมาตอนลงรถเที่ยแรก ถ่ายรูป ให้เบิ่งแล้วคร่าวๆนะครับ เห็นขาวๆด้านล่างก็เป็นเขตชุมชนเมืองครับ ย่างเลาะจักบาทหนึ่ง นะครับย่างเลาะด้านบนก็ถือว่าเปียกครับ เปียกชุ่มชุ่มเย็นนะครับ เปียกสุ่มชุ่มเย็น สมกับมาวัดมาว่าจิตใจเย็นสบายเยือกเย็น เพราะว่าฝนต้อนรับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับในการมอง จุดชมวิวที่อยู่ด้านบนของภูสิงห์ สำหรับการขึ้นภูสิงห์เทื่อนี้ก็จะเก็บบรรยากาศ นะครับให้ได้หลายที่สุดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทที่อยู่ใน ด้านในนะครับ ด้านในซึ่งบ่าวครูบ่ได้เข้าไปครับ บ่ อยากถอดรองเท้านะครับ เพราะว่าเพิ่นให้ถอดรองเท้าเนาะก็มันฝนตกครับ ถ้าถอดแล้วก็สิได้ถอดของถุงเท้าพร้อม ถุงเท้าก็สิเปียกเด้ ก็ได้บ่ได้เข้าไปกราบไหว้ก็ตั้งใจกราบไหว้ทางนอกเอานะครับ มองเห็นไกลๆก็น่าจะเป็นเขื่อนนะครับ เป็นโตเขื่อน เขื่อนลำปาวบ่หรือเขื่อนอีหยัง พี่น้องผู้ใดรู้จักคอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับเด้อ บอกแหน่ หนุ่มอุบลคนบุญทริกเดินทางไปเที่ยวกาฬสินธุ์ครั้งแรกในชีวิตนะครับ เที่ยวไหนก็ไม่มีความสุขเท่ากับเที่ยวประเทศไทย เป็นคนไทยเที่ยวไทยให้ครบ นะครับ มีกี่จังหวัดเที่ยวให้ครบ ถือว่าคุณเกิดมาเป็นคนไทยอย่างแท้จริง นะครับ ตอนนี้ครับ เป็นการขาลงครับ เป็นการเดินลง ตอนแรกกะว่าจะนั่งรถลงแต่กะคิดว่าเดินลงนี่ก็คือสิบ่เท่าใด
ลง โอเคกว่าอยู่
คือสิบ่หนักหนาเหมือนการเดินขึ้นมา ก็ตัดสินใจครับ ย่างลงบันได บันไดนี่นะครับ ทางวัดเพิ่นได้สลักบอกไปแล้วว่า หกร้อยห้าสิบสี่ ขั้น หกร้อยห้าสิบสี่ ขั้น ย่างลงจุดใดที่ เป็น บันไดที่ลาดชันน้อยหนึ่งเพิ่นก็จะมีราวเหล็กให้เราจับนะครับ
จะพาลงครับ จะพาลงบันได หกร้อยกว่าขั้น
หลังจากเดินลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงใดที่เป็นทางชันนะครับ เพิ่นก็จะมีราวเหล็กนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้จับนะครับพยุงตัวเจ้าของ
เราสองคนพิชิตมาแล้วหกร้อยกว่าขั้น เดินลงนะครับ ไม่ใช่เดินขึ้น <laughs> ตอนขึ้นขึ้นรถครับ